ขายปลาแดกบ่นี่
ขายปลาแดก
อุ้ย
แจกกันใช่ไหมเอาเรียกบัด
แจกกัน แซ่บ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 
ไปไหนซ้ำเนี่ยสาม
แซ่บหอมมาซีเบิ้ง
มาเด้อปลาแดก
ซีมได้ เออซีมเป็นขีดสองขีด
เอาซ้อนมาสดรถก็ได้ค่ะ
เอาซ้อนมาสดกันนะ
บ่ว่ากันหมองกัน
เอาปลาแดกมาฝากอีแม่สุกครับกับแม่เรื่อง
บ่เอาน้ำได้บ่แม่
มาให้แพ้แพ้ไปอยู่
เออเออ
ปาดปลาแดกงามครับงามเนี่ยครับ
เออแซ่บแซ่บแซ่บมาเบิ่ง
ส่งหอดหม่อง
ส่งหันบองหันบอน
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
แซ่บบ่เอาปลาแดกต้ม
บ่แซ่บบ่เอาเงินนะค่ะ
แม่นครับ
น้ำเป็นน้ำต้ม
บ่มีใส่ผงกันบูดบ่มีใส่ผงชูรส
นี่ปลาแดกตอนฮะ
เกี่ยวออก
ปลาร้าพ่อบุญล้อมนี่มะเมนของแม่บุญลำดิพ่อบุญล้อม เอาเฮ็ดหยังนี่ หึ เป็นหยัง ผู้ใดล่ะ เอาเราไปใส่ เอาขึ้นมาเอาเพิ่นขอเพิ่นไปนี่
ของบ้านบ่อยู่เนาะ
เก็บบ่เลยบ่ ขอในเด้อเออสิวะ
ขอได้เด้อเออเอาโลดแล้ววะ
โอ้อันพี่เดบักหน้าเอาบ่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นแพงแพงเด้นี่ นี่แหม่นี่แหม่โอ้ยคืออัวรัวงามเลย เพิ่นว่าเพิ่นแพงเด้ เจ้าของบ้านมันบ่อยู่ครับ ลูกแพรอยู่แต่สาแม่ ทางนี้ก็หูเดาหูเดาเลยครับ ขนาดยอดบักตูมยังหูเดาอะ
รักกันรักเปล่าๆเลย
เหี้ย อย่านั่ง เอา บ่อยู่ครับ มันออกไปหน้า โอ้ เอาละ ไปหม่องใหม่ ไปเอาต้นไม้ ไปเอาหม่องใหม่ เก็บเอา เก็บเอาโลด เจ้าของเฮือนมันบ่อยู่เนาะแม่
อย่าได้นะ
เดี๋ยวอีแม่นั่งอยู่นี่แหละ มาจะศรีสะเกษย่างซุ่มน้อย แต่กี้ก็ไปนอนเฮือนอีแม่ ไปไกลแพ้ ตอนนี้บ่ทันได้ไปกับเพิ่น
ไปจักเทื่อ
คิดฮอดกันอยู่ บ่ได้
บ่ได้ฮอด
บ่ได้พ้อกัน มาว่าสิมาจาดมื้อนี้ครับ เพิ่นออกไปนาครับ เดี๋ยวแต่ถ้าแม่นั่งอยู่นี่
โอ้โห ว่าแม่มาสิบ่
บ่ทันฮู้ครับ เพิ่นบ่บอก มาได้โดนแล้วเนาะแม่
โดนแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว
บ่ได้ติดต่อกันเลยช่วงนี้ มีแต่ทักกันทางเฟซโดนๆ เทื่อหนึ่ง เพิ่นพักกันเพิ่น
มันก็ถามหาอยู่ว่าบุญล้อมไปไส
แม่ถาม
ลูกแค่ครับว่าเรามีงานเฮ็ด เราก็เป็นครอบเป็นครัวแล้ว
ก็ได้เพื่อนจะไปนำกัน ครับ
ต้องลอง ต้องลอง
<laughs> บ่มีแฮงโตแม่
บ่มี
อ๋อ ก็เลย
เลย
ไอ้แพรไปหาป้านบ่ มาหาป้าย่างซุมหน่อย มาอยู่บ้านสอง
ไปต่อย
ครับ
บ่ทันได้ เขาสิว่าเมียบ่ เขาสิเอาไว้พี่บ่
บ้านไอ้แพรสิไปกลับบ้านพุ่น เสียอยู่พี่
เอฟซีแม่สุก ถามหาแม่สุกอยู่เด้อ
<laughs> เดี๋ยวไปหาแม่สุกก่อนแม่ ครับ
เขาบอกว่าแม่สุกไปใส่
อ๋อ
แม่สุกเสียชีวิตแล้วบ่ติ
บุกบ้านไอ้แพรวันนี้ครับ นี่แม่สุกเข้า โอ้ ตำบักหุ่งเลยแม่ นี่เอฟซีถามหาเนาะแม่
เออ
อีแม่ยังสุขภาพแข็งแรงคือเก่าครับ เท่าไรละปีนี่
81
81 แล้วครับ อายุ 81 แล้วเด้ ตำบักหุ่งแซ่บขนาดนี้
อายุ 81 ปี
ไปละ 81 ปีเด้ครับ เอฟซีครับ อีหลาอีแม่สุกอ่ะ อีแม่สุกเฮายังอยู่ดีมีแฮง
แม่ไปบ้านนั่นเขายังถาม นี่เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์
โอ้ ยูทูบ
เห็นแต่ในอันโทรศัพท์กันนะ ไปงานศพบ้านไอ้ไผ่เนี่ย
ครับ
กิน เอาไปกินข้าวก่อนลูก
ครับ กินข้างนอกหมดแล้วแม่
ไปกินข้างนอกแล้วแม่เอากล้อง
นี่แม่เฮ็ดแนวกินสู่กินมาฮอดบ้าน
แม่กินก็มีขนาดนี้แหละ
โอ้ย กินซะเมียเนาะ นี่กินจังได
โอ้หลาย
โอ้
เอาน่ะแม่อยู่ครูแม่เอาไปเหมือนรถลูก
ว้าย มาสั่งว่ะ
เอาแม่ต้มอยู่นี่เหรอ เอามากินข้าวก่อน
ครับ
ว่าสิบ่เอาและล่ะ เอาก่อนซั่น
เอาเลย เอาเหมือนเลย
เอายัง เอาดอกแคบ่
เอาดอกแค
เอาไปต้ม นี่ก็ต้มกับปลาแดกบองนี่แหละ ว่าจะดอกแคปลาแดกบองแค่นั้น
สิได้บองเราต้นที่น้อยแม่เนาะ
โอ้ย กินเลยบ่
ปลาแดก
เพิ่นเฮ็ดสูงนี่บ่ได้ท่วม บ่ท่วมแม่น้ำ
เอานั่นน้ำเด้อ เนาะแม่สม
จ้า
สมเอา เอาลูก
ว่าจะเป็นอันแนวใหม่
แล้วน้ำแม่ก็ยก
โอ้ นี่เนาะแม่สม
ยกให้เดี๋ยวมึงเอาไม่ยกเอา
อิหยัง
น้ำ น้ำ อีแม่ว่ายก
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวไปเอาช้อนกับจานมาลองเด้อ กินก่อนเลยเด้อ ไอ้แม่ มาจากไหน
เจ้าของบ้านมาแล้วบ่ แม่ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย สิไปตีมวยมาทางไหนนอน <laughs> ตาย ไอ้แพ้เอาบักหอยจูบมาฝาก <laughs> โอ้ มากินข้าวนำกันที่นี่
กินครับ กินครับ นะครับ ว่าผมได้บอกไว้
พ่อแม่
แซ่บ ตัวนั้นมันแซ่บน้ำปลาแดกนี่
ปลาแดกที่เอาลงใส่อันหม้อให้ว่างันนี่บ่
แม่น
ปลาแดกนัว ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว
แซ่บบ่แม่
พี่น้องเอ้ย
ปลาแดกเขื่อนลำปาว
ปลาแดกเขื่อนลำ
พ่อบุญล้อม
ปลาแดกนัว
โอ้
มักต้มมี มักดิบมี
อดบ่ได้อีแม่กันใส่เลยข้าวปุ้นขนมจีนถือมาเลย <laughs> เอ้ย
สะใจ
เออ พอดี
ยายข่อยหัวได้แก้วข่อยยังบ่มี
พอดี <laughs> พอดีแพ้กับมาเหมือนกัน บอกว่าเจ้าจะถ่ายคลิปเพื่อเด้อพะนะ ข่อยฟ้องอยู่นี่มันนะ <laughs> ข่อยเองอยากเป็นกระแสมันนะ
ข่อยบ่ฟ้อง ข่อยอีหยังพวกนักร้องทั้งหลายนะ
เออ
เห็นว่านักร้องเขานะ
ไปกินอยู่หน้าผมจะม่วนเนาะ
เราไปใส่อาบน้ำบ่
อาบน้ำ
เขาแซ่บ คิดเบิ่งโลด จักแซ่บบ่แซ่บมันเอาจำน้ำเอายานหมดพุ่นน่ะ ครับ พี่น้อง
แซ่บ
สนใจกะ
จัง
อยากสั่งปลาร้าก็ไปทางเพจนะครับ ทางเฟซบุ๊กของบุญล้อมคู่กระสังก็ได้ ทางเพจลูกแพรวไร่พร
บุญล้อมคู่กระสังเด้อ ถ้าพุ่นละ ครับ ละเอียดจัดตูพุ่นเด้อ
แม่น เอาพี่น้องอยู่พุ่นเด้อเนาะแม่
พี่น้องอยู่พุ่นแม่ บ้านหนองลมดงแดงเด้อค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกับผู้คู่กระสังกันบ่
แม่น ผู้ใหญ่บ้านกับคู่กระสัง
น่ะ
หลานอยู่บ้านโอนกับ
คู่กระสัง
คู่กระสัง
น่ะ เอามา พี่น้องมาทางบ้านพี่น้อง
เฒ่าเปียกกันเด้ คู่กระสัง
ครับ
เปียก
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
นัวใครบ่สั่งบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น บ่สั่งบ่ได้แล้ว เฮาอย่าเอาเสียหลายมันสิเหมือนไปไว้ยังได้สั่งไว้ไว้แม่
บ่แม่น ถ้าสั่งหลายนี่มันบ่ได้มาหากันดู
มันได้ มันบ่ได้มาหากันดู
อันนี้ที่มาย้อนหยังนี่แม่
ย้อนปลาแดก มันบ่เอาปลาแดกล่อบ่มา
คันบ่ปลาแดกบ่มา ไปแล้วมีดิ่งซิ่ง
แต่ว่าเอิ้นว่าสั่งปลาแดกนี่บ่มาเลย เพราะว่าเอาปลาแดกปุ๊บนี่สวดเลย
พ่อ แม่ยังว่ารถผู้ใดล่ะ ก็มาขึ้นรถนายช่างแต่สีแดงไปไล่ว่า บัดแม่มาเอาคือจอดเฮียนเฮาบุญเลี้ยง
เออ
ไปย่างเฝ้าย่างเข้าไปเบิ่งเลยทอดหมูนี่แหละ ย่านมันใหม่
นี่แหละครับ ปลาร้าพ่อบุญล้อมจ้ะ <laughs> ปลาร้าพ่อบุญล้อม หอมมินหิน เปิดอยู่กาฬสินธุ์ กลิ่นหอมไปฮอดกรุงเทพฯ ควรนะ <laughs> เออ นะครับ บ่คายเครื่องนะครับ ปลาร้าเนี่ย เวลาตำไปโดนๆ กับบ่คายเครื่อง
อันนี้ก็แม่นอัน
บ่แม่นมาย่องปลาร้าเจ้าของนี่ มันก็เฮ็ดมาแล้วแหม เฮ็ดมาแล้ว กินมาแล้ว มัน
ปลาแดกลังเจ้ามันสิคายเครื่องไว้
ครับ อันนี้บ่คายเครื่อง กินได้ตลอด
ปลาแดก อัน
พิสูจน์ด้วยการสั่ง
ตำกินเองแล้วก็เอากับสั่งมาเอามาวางใส่กันแล้วก็เอาแช่ไว้เอาวางไว้โดนๆใส่กัน
เออ
แช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นไว้คือกัน
เอาออกมาก็ไม่เป็นไร
แช่ตู้เย็นเราเอาออกมาของหมูอีกเวลาทั่วไปหรือว่านั่นน่ะคายเครื่องออกมันสิแยกเป็นตอนเป็นน้ำบ่ครับ แต่ว่านี่บ่คายเครื่อง
อันนี้คือน้ำปลาร้าเข้มข้น
ครับน้ำปลาร้าเข้มข้นมันเป็นหัวปลาร้า
แม่เบี้ยงนี้บ่เห็นหง
เอ้า
บอดนี่
บ่เห็นเลยบ่แม่มันมียาบ่ยา เออหยังครับ